เอาลงมาตายเลย
เมาเมาขอร้อง
เฮ้ย มันก็เคยโดนแบบนี้นี่ใช่ไหม
ใช่
เคยเคย
โดนแคนโดนแคนแท็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีโดนรอบมันแตก
มาดิมาดิ
สามสี่กระบอกเลยมั้ง
เทศบาลไงไม่มันเก็บซาก
กลางใครกลางใคร
อ้าวเฮียนี่โดน
วันนี้ผมได้พี่
โอเคโอเคต่อคิวเลยครับหูดูดิเอ็กเมอร์มันมาแล้วดูดิใต้
อะไรเขาบอก ไม่ใช่ BL
ขอแก้เอ็กเมอร์ได้ไหม
อีกเพื่อนอีกรอบ
เออแล้วกีเพื่อนตายตายตายได้ไหมนะมันก็ตาย
เออเล่นหมดอะต่อคิว
ผม
ตายสัตว์
สามไม่พอนะ
เฮ้ย
เยอะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ลงสามสิบเต็มอ่ะไม่มีทนาย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยก็อยู่ในตู้ไงเซิร์ฟอะไรอะเซิร์ฟเมื่อกี้เซิร์ฟอะไรอะ
ใช่ใช่
ทงอยู่ปะล่ะทงไปแล้ว
สอง
ปะล่ะ
ไม่ตนายกูอยู่มีกูอยู่
อะไรมึง
เออตนายเอาไอ้บาสมา
เอาก็ไปสับเอาไป
ตามไป
ชอบเป็นผู้ชาย
เอ้าเชี่ยชอบเป็นเกย์
สวย
มันเล่นโง่น้อยครับ
อ้วนใจชอบ
เขาไปพูดกันแล้วไม่รู้ว่างานใหญ่ด้วย
แล้วพี่พี่แทงตัวเองไหมพี่
ไม่แทงไม่แทง
เปิดเปิดบอลพรีเมียมหนึ่งเว้ย
สุดรอครับแม่สุดรอ
เปิดบอลพรีเมียมหนึ่ง
เออเดี๋ยวตามไป
แล้วผมก็ไม่รู้จัก
อ่าไม่เอาโอเคไม่เอาไม่เอาเอาหมวยเอาตายแล้วไม่เอาเสียใจนะดูเดี๋ยวหมวยจะตายแล้ว
แต่ต่อดีวะเหี้ย
เอาเอา
แต่บอกว่า
ตรงนี้แล้วกูตรงนี้แล้วกู
ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ตรงไม่ดีแล้วกูตายเลยนั่นไงกูว่าแล้วไงตรงไม่ดีแล้วกู
ไปด้วยดิได้ปะ
ได้ได้พี่เอาเจ็ดโดนไหมผมแต่งแล้วผมจะไปเป็นนายทุน
เก็บได้เก็บได้เก็บได้เก็บ
ได้
ไป
โอ้ยต้องวอร์มหรอกถามพี่กันเลยว่าพี่ก็พี่
ก็ตามมา
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
พี่ยังไม่ได้วอร์มเลยมาดิ
เราไม่ได้วอร์มพี่อยู่นานแล้ว
มาดิกล้องมาดิมาดิ
ตรงนั้นผมไม่ได้พี่ตรงนี้ผมแหลก
รอก่อนพี่เอาใส่เซ็ตก่อนนะ ชาร์จชาร์จเออเราเล่นไปกันหรอเอาเล่นเล่นหรอ
ไม่มีโล่ผมไม่มีโล่
เอ้ยเดี๋ยวผมผมขอเล่นกับตัวผู้หญิงก่อน
ครับมีใครเล่นไหม
เอามาประกันแล้วกันไปเท
ประกันอะไรอะผมไม่ต้องประกันหรอก
ฝั่งนี้หมื่นนึงมีใครรับกูไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีใครรับแล้วเพื่อนออกมาก่อน
อยู่แขน
แข่งเรา
ออกมาออกมารับแล้วออกมา
ก็รับสาม
ไอคนนี้เท่าไหร่
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยมึงก็ทีละคนดิมงจะไปดูมันทำไมอะ
เฮ้ยของผม หมื่นห้า
เดี๋ยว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 
ค่อยเอามัน
ดาวแทงอะ
ที่ผมทีดูที่ผมทีรถมัน
ใช่ใช่ดูว่าเขาเล่นสามใช่หรอไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหัวสั่นเลยยังแค่แขนเขียวไหนวะได้กูมืดเลย
เอาเนี่ยเอามาเอามา
เล่นดิ
แขนเขียวหมื่นหนึ่งแขนเขียวหมื่นหนึ่งมีใครรับเปล่า
ตั้งแต่หนึ่งไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นเนี่ย
เฮ้ยทำไมมีไดมอนด์สองคนไว้
เลี้ยวผ่าเซตอยู่ด้านหลังเลี้ยวผ่า
ยาบริจาคว่ายาเขียวอะเหี้ยขอหนึ่งดิไอ้เหี้ยไม่งยิงกูจะตาย
ให้ผมส่งไปเอาไหมพี่
เฮ้ยอย่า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 
วันนี้เกิดฟรีนะพี่
ไม่เอา
ยิงผมหน่อยครับยิงผมหน่อยพี่
เกิดฟรีก็ไม่เอาเกิดฟรี
เปลี่ยนมาดิดูดิ
เฮ้ยกูกูมีก้อนเหล็กสการได้กี่ดอนวะก็เหล็กสการได้หนึ่งไหม
แจ็คแป๊บโฮ
เฮ้ยแล้วของกูละ
เอากูจะรู้กับมึงแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงเก็บไปให้อ่ะมาเร็ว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 มาเอามาเลย
เก็บกูถืออยู่
ไอ้เหี้ยใครเก็บของกูไปวะ
ได้เราเปิดเปิดหน้าเลยไหมพี่โตโต้
เหรอ
เราเปิดหน้าเปิดเฟซเลยไหมพี่
เออเอาดิ
เอาปะ
ใครใครไม่หล่อเสียหมา
เออ เปิดบทให้เอาไหมเปิดบทให้
เออ
เมื่อเมื่ออ้วนครับเมื่ออ้วนอ้วนจุกเลยมีคนบอก
ลงไปแล้วพี่
กินลงดิ
เออเยี่ยมมามาเปิดวัดหน้ากูจะตีนจอไหม
เปิดใหม่ไม่เปิดหน้าไม่พูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงฟังกูดิจะกลัวอะไรวะคือมันกลางมันเป็นอะไร
ไม่เสือกส่งอย่าเสือก
กลัวใช่ไหม
อ่า
โอ้เล่นบ้าน
ไม่อยากคุยนะ
ข้างบนเขาถาม
เออไม่ต้องเสียจะสงสัยนะเข้าใจปะ
ไอ้นี่แม่งเสือเสาสีจังเลยเหี้ยช้าเสือเสียงกลาง
ไม่มึงมึงเล่นกูไหมไอ้เหี้ยควายกูเล่นสามพันห้าร้อยอะทำไม
มากูต้องตกที่อย่างเงี้ยเราไม่ได้หลับพี่เราไม่ได้หลับกูเท้าหลายรอบแล้ว
เปิดห้าสองร้อยไงจะแพ้เล่นได้มาดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เป็นอะไรอะไม่ใช่มึงเป็นอะไรเพื่อนมึงแค้นกูเองน้อง
ใครรับเปล่า
เท่าไหร่เท่าไหร่
เอสองหมื่น
แต่น้องมึงกูไม่ใส่ที่ผมคุย
ไหนดีเงี้ยมัว
มีแต่ชาร์จ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
พี่หมิงเดี๋ยวผมไปเอาโล่ให้พี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าในตู้มีโล่ไหม
โดนโดนฆ่าโดนโดนกูอยู่เนี่ย
ว่าว่าว่า
แต่มึงเอาเฟซจริงนะไม่ยังไง
มันไม่เฟซนี้
อ้าวโอ้กูบอกอย่าเอาเฟซจริงมากูรอมาทีมึงเอามึงเอาเฟซแท้แท้เฟซจริงทักมาดิ
ไม่เก่งหรอกแต่คนในแคนกูเก่งหมดไอ้เหี้ย
เหี้ยยังแพ้พี่กูอยู่เลย
เอ้ยแต่แต่แต่กูว่าน่าจะเก่งแหละ
แพ้อะไรแพ้อะไร
คนเล่นสองสามบาทเอ้าเนี่ยเซตละสองสามบาทแต่มึงแค้นมาถึงตอนนี้เลย
ไม่ใช่เหรอตำรวจ
โอ้ตีไม่ตีไม่รู้เหี้ยแค้นพูดมาเลย
มาทำอะไรกันครับพี่นอน
หยิบบ้าหยิบบ้ายิบยิบยิบ
อารมณ์พี่
หยิบบ้ายิบยิบ
เสียเวลาต้องคุยได้เยอะจริงๆคู่หน้าเล่นปะ
ขอเล่นกับครับก่อนดี
คู่หน้า
ขอเล่นกัน
เนี่ยผมคู่นี้คู่นี้ผมเล่นผมเล่นเล่นเล่นแข่งเอ้ยไม่เอาเล่นไอ้นี่เออเล่นช้างนะไปแต่แคนสีฟ้าของจริงวะ
สีฟ้าของจริงด้วย
ตรงตรงข้ามช้างมืดมีใครเล่นปะ
รับรับพี่รับมาพี่ตรงข้ามช้างหมื่นหนึ่งอะ
เรียบร้อย
โอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยไม่น่าห้าวดินยังไม่ทันเข้าปากเลย